สวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหาร คณะวิทยากร และคุณครูทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานอบรมค่ะ และก่อนที่เราจะเริ่มงาน ขอแจ้งให้ทุกท่านตรวจสอบการลงทะเบียนให้เรียบร้อย และหากท่านใดยังไม่ได้ลงทะเบียน สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ที่บริเวณโต๊ะลงทะเบียนหน้าห้องประชุมค่ะ โดยการลงทะเบียนจะเปิดให้ถึงเวลา แปดโมงถึง เก้าโมงค่ะ เมื่อทุกท่านลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว จะได้รับเอกสารประกอบการอบรม โดยจะมีป้ายชื่อ และอุปกรณ์สำหรับทำกิจกรรมในวันนี้ค่ะ กรุณาตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดค่ะ และเพื่อเป็นเกียรติแก่การอบรมครั้งนี้ เราได้รับเกียรติจาก มาเป็นประธานในพิธีการเปิดงาน ขอเรียนเชิญท่านขึ้นกล่าวเปิดงานและให้โอวาทค่ะ ขอขอบพระคุณท่านประธานสำหรับคำกล่าวเปิดงานและแนวคิดที่ทรงคุณค่า ซึ่งจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณครูทุกท่าน ในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองต่อไปค่ะ และเราก็เข้าสู่ช่วงบรรยายพิเศษ ซึ่งเราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากร ที่จะมาให้ความรู้ในหัวข้อ ขอเรียนเชิญท่านขึ้นเวทีค่ะ และขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยค่ะ และเพื่อให้ทุกท่านได้ผ่อนคลาย ขอเชิญทุกท่านรับประทานอาหารว่าง และเครื่องดื่มที่บริเวณข้างหลังห้องประชุมค่ะ และเราจะกลับมาเริ่มกิจกรรมในเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ และในช่วงบ่ายนี้นะคะ เรามีกิจกรรมกลุ่มเพื่อให้คุณครูทุกท่านได้ฝึกปฏิบัติจริง และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับหัวข้อ ขอให้ทุกกลุ่มแบ่งทีมและเริ่มต้นตามโจทย์ที่ได้รับค่ะ โดยเราจะให้เวลา ห้าสิบ นาที และหลังจากนั้นจะมีการนำเสนอผลการทำงานของแต่ละกลุ่มค่ะ ขอขอบคุณทุกกลุ่มที่ให้ความร่วมมืออย่างดีเยี่ยม และได้นำเสนอแนวคิดที่เป็นประโยชน์ค่ะ และแล้วเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของการอบรมในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญ ขึ้นมากล่าวสรุปและปิดงานค่ะ ขอขอบพระคุณ ที่ให้เกียรติกล่าวปิดงาน และขอขอบคุณคุณครูทุกท่าน ที่ตั้งใจเรียนรู้และมีส่วนร่วมในกิจกรรมอย่างเต็มที่ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้ที่ได้รับในวันนี้ จะสามารถนำไปพัฒนาการสอน และช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนของท่านต่อไป ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า ขอบคุณค่ะ